มาเด้อจ้ะ หนูก็คิดอยากกินอันส้มผักอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ผักเขาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ อันนี้หนูจะว่า เขาเรียกอะไร ผักกาดบ่ <laughs> ล้างไว้แล้วก็ค่ะ หนูก็ให้เขาสะเด็ดน้ำจักหน่อยหนึ่งเนาะ เมนูส้มผักก็มา ตามด้วยอะไรคะ แจ่วบอง <laughs> นี่ค่ะ ก็สิคลี่เขาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวคั่นไปเดี๋ยวเขาก็น้อยเบิดนะคะ อยากกินอีกแล้วพี่น้อง แต่เดี๋ยวเนาะ มันสิต้องทุบแหม ก่อนเราสิไปคั่นนะคะ สากด้วยเนี่ย อีพ่อบอกว่า พ่อหนูบอกว่าให้ทุบก่อนค่ะ ทุบแล้วมันสิได้คั่นง่ายเนาะ ก็เฮ็ดส่ำพอกินล่ะค่ะ อันสูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ บ่ตายโต จักหน่อยเฮาก็สิไปคั่นเขานะคะ หนูมักกินต้นหอม เอาต้นใหญ่ๆ เนี่ย <laughs> เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ บ่มีสูตรตายโตเด้อค่ะ สูตรไผสูตรมันอีหลีเด้อจ้ะ บอกอีหลี อันนี้หนูก็ได้สูตรอีพ่อมาจั่งซี้นะ ต้นน้อยต้นใหญ่ก็แล้วแต่เด้อ คิดอยากอีกแล้วค่ะ ทุบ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 จั่งซี้ หนูก็ตัดต่อคลิปบ่เป็นเด้อ ก็ทนเบิ่งคลิปยาวไปเด้อค่ะ <laughs> นะคะ ส่ำนี้ก็พอวะเนาะ กำหนึ่ง กำหนึ่งพอดี ก็สิมีผักจ้ะ เดี๋ยวหนูสิเอานี่เข้าไว้ อันนี้หนูก็สิเอาเก็บไว้ประกอบอาหารอย่างอื่นก็ว่าไปเนาะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน หาแต่เอาออกมา ซื้อมาหนูก็แช่น้ำเกลือค่ะ เพื่อแบบว่าขี้ดินขี้หยังที่มันอยู่นำเนี่ยค่ะ เนาะ ตามรากตามใบ ตามใบมันเนี่ย ไอ้รากมันไม่เท่าไหร่เราล้างได้ แต่ตรงใบมันเนี่ยค่ะ เผื่อมันมีเศษนั่นเศษนี่เนาะ เฮาก็ นั่นล่ะ สูตรไผสูตรมันบ่ตายโตจ้ะ เนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูก็สิคั่นเขาก่อนนะคะ คั่นใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็น้ำซาวข้าว เนาะ คั้นจนแบบน้ำเขียวเขาออกเด้อค่ะ คั้นจนว่าน้ำเขียวเขาออก เว้ย อันนี้ต้องขอบคุณอีแม่ด้วยเนี่ย ขาตั้งกล้องเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮามาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวว่าหนูสิให้เขาอันนี้ก่อนนะคะ หนูสิไปคั้นแล้วหนูสิไปบีบเขาแหม พี่น้อง อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สากกะเบือทุบๆ แล้วก็คั้น คั้นนะคะ อันมือนี่ล้างมาสะอาดแล้วเด้อค่ะ <laughs> ก็เลยบ่ใส่ถุงมือ แต่ว่าเวลาคั้นอาจสิใส่ถุงมือแหน่ เพราะว่ากลิ่นมันจะติดมือนะคะ เป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งดอกค่ะ ก็อาศัยยูทูบแหละค่ะ เบิ่งนำเขาว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งซี้นะ ก็ถามผู้นั้นแหน่ ผู้นี้แหน่ ก็เบิ่งอิหยังที่มันแบบ อิหยังที่มันเข้า อะแดปกับเฮาได้จั่งซี้นะ เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นแหละ รอบนี้บ่มีถั่วงอก มีแต่ผักนี่คือเก่า ลืม